สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ มาเริ่มกันด้วยข่าวที่น่ายินดีนะคะสำหรับไมเคิลคาริกที่ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ มิดเดิลสโบรห์ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ยินดีกับคาริกด้วยนะคะ เริ่มต้นพิสูจน์ฝีมือกันเลย มีรายงานจากไทรอนมาเชลรายงานว่าอิริกเทนฮากเนี่ยเตรียมที่จะเจรจากับคริสเตียโนโรนัลโดในวันอังคารนี้ก่อนที่เขาเนี่ยจะให้โรนัลโดเข้าสู่การฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ทางด้าน The Athletic ยู เค ก็รายงานว่าเทนฮากเนี่ยต้องการคุยกับโรนัลโดว่าจะไม่สามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ในทุกนัด ถ้าหากโรนัลโดยอมรับได้และมีความยืดหยุ่นในจุดนี้ ก็จะเข้าร่วมฝึกกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง แต่ถ้าเขาปฏิเสธเนี่ยเทนฮากก็จะอนุญาตให้เขามองหาสโมสรใหม่ นอกจากนี้นะคะ The Athletic เนี่ยยังรายงานด้วยว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรในยุโรปต่างๆเนี่ยได้รับแจ้งว่าโรนัลโดยินดีที่จะลดค่าจ้าง เพื่อออกจากทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ไม่มีทีมไหนเลยที่ยื่นข้อเสนอให้เขาในช่วงฤดูร้อน แมนยูเองก็ต้องการค่าธรรมเนียมในการขาย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูจะอนุญาตให้โอนฟรี โดยที่สัญญาของโรนัลโดก็จะถูกยกเลิกร่วมกัน ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะก็ออกมาให้ความเห็นผ่านพอดแคสต์ Here We Go ว่าจอร์จแมนเดสเนี่ยกำลังสำรวจตลาดในเดือนมกราคมนี้เพื่อคริสเตียโนโรนัลโดนะ แล้วก็ถ้าหากว่าพี่โดเนี่ยจะย้ายออกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็จะต้องหากองหน้าคนใหม่มาเสริมอย่างแน่นอน โรมาโน่บอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ของโคดี้กักโปอยู่และยูไนเต็ดเองก็กำลังพยายามหาหนทางสำหรับสถานการณ์ให้กับวานบิซาก้าด้วยในเดือนมกราคม มีรายงานจากสกายสปอร์ตนะคะ บอกว่าตอนนี้แมนยูเองก็กำลังให้ความสนใจในตัวเจ้าเฟลิกซ์ของแอตเลติโกมาดริดอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลย แล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซิมิโอเน่ที่แอตมาดริดอีกต่อไป ปิดท้ายภาพน่ารักน่ารักของคาเซ่ค่ะที่ดุดันเหลือเกินยามเมื่ออยู่ในสนามนะ แต่ในชีวิตครอบครัวก็มุ้งมิ้งเป็นคุณพ่อที่น่ารัก เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ